สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องสาธุหวยเด็ด ชาแนล แนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีดวงในการเสี่ยงโชค เฮงเฮงรวยๆค่ะ คลิปนี้สำหรับเจ้าพ่อปากแดงนะคะ เจ้าพ่อปากแดง สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ให้หลักหนึ่ง ห้าสี่เจ็ด ห้าสี่เจ็ด เด่นที่หลักสี่ หกศูนย์สี่ สี่ศูนย์ ศูนย์สี่ สี่สาม สามสี่ สี่แปด แปดสี่ รองที่หลักเจ็ดนะคะ ศูนย์เก้าเจ็ด ศูนย์เก้าเจ็ด เจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ด เจ็ดสี่ สี่เจ็ด เจ็ดเก้า เก้าเจ็ด